โอ้ เสจะพามหารวย
5 4 3 2
สวัสดีค่ะ ดาวนะคะ จากเพจมิตซู SM สายไหมทีมหญิงล้วนสายลุยค่ะ วันนี้ดาวจะมาแนะนำรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในกลุ่มของมิตซูนะคะ เชิญชมเลยค่ะ แอททราจสมาร์ทรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 584,000 บาทค่ะ เป็นสีเทาดำ รหัสสีก็ U28 นะคะ ไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟ LED ค่ะ ส่องสว่างในยามค่ำคืน กระจังหน้าของเขาก็จะตัดด้วยกับสีแดงนะคะ พร้อมกับป้าย Ralliart มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยค่ะ ส่วนล้อจะเป็นขนาดขอบ 15 นิ้วนะคะ พร้อมแม็กและยางค่ะ อุปกรณ์เพิ่ม ส่วนกระจกด้านข้างก็มากับพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยรถทุกคันต้องมีก็คือคิ้วกันสาดที่ดาวแถมให้ลูกค้าทุกคันค่ะ มาพร้อมกับครีบฉลาม แล้วก็สปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยระหว่างเราถอยหลังเข้าซองก็คือเซ็นเซอร์ 2 จุด นี่ค่ะ แต่งให้จัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ
จบคลิปไหม
ท่านใดสนใจติดต่อเราได้ที่เพจมิตซู SM สายไหมทีมหญิงล้วนสายลุยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ